ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ติยัม เอาเอานั่นมามาวางผ้าใส่
โอ้โหลีไปอยู่ที่ไหนครับรับประป่าด้วยครับ
หลังนี้ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอให้พระสงฆ์มาทำหน้าที่ตรงนี้ เอาเอาหน้าไปตรวจเองเด้อหาหน้าไปตรวจเอง
เขาถ่ายนั่นน่ะ
ไม่ได้ลา
ก็คุณพ่อสมเภาคุณแม่สงบ พร้อมด้วยลูกๆทุกคนเลยนะครับแล้วก็ พร้อมด้วยก็คุณสมเกียรติ การจนะพิมาน
พี่น้องลูกหลานทุกคนครับนะมีความยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับวันนี้ก็เรียกว่า
ยังมีอีกนะครับแต่ว่าพักก่อนก็ได้ครับ
อุเทมา อรหังสัม มาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
อะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุพุทธังสรณัง
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี
ว่าเขายังไม่เห็นหายเขา เขาไปเช่าอยู่นะยังไม่หา
มณิจโตสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา นังอันติวาสโนเต ยะชยมังเตเทวะตาภะคะวะตานังอนุปโนสุโม ธัมมังวาจากัมมัง